โอ้ซื้อสดตลอดแล้วนี่คันที่สามภายในปีเดียวโอ้ Amazing มาก ผมไม่เคยเจอแบบนี้เลย ทีมงานบอกว่าซื้อรถไปสามคันแล้วภายในปีเดียว
ครับ ใช่ครับดูตามเพจ
ผมขอถามได้ไหมคันแรกอะไร คันแรกแจ๊สใช่ไหมฮะแล้วคันที่สองอ่ะ Fortuner
ซื้อ ครับ อ๋อเนี่ยใช่ซื้อสด
ซื้อสดเลยแล้วคันที่สาม
ครับ เอ่อเอามา turn ครับซีวิก
โอ้ซื้อสดตลอด ซื้อภายในวันเดียวแล้วนี่คันที่สามภายในปีเดียวโอ้ Amazing มาก ผมไม่เคยเจอแบบนี้เลย สุดยอดสุดยอด อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบหกครับ
เฮ้ย อายุยี่สิบหกซื้อรถไปสามคันแล้ว ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากครับ อะไรที่ทำให้เราไว้ใจขนาดนั้น
ก็คือราคาด้วยครับคือมันจบรอบเดียวเลยครับคือไม่ต้องไปเต็นท์อื่นนะครับใช่ก็คือไว้ใจอะครับไว้ใจที่นี่
ซื้อแล้วไม่ต้องไปซ่อมไง
ซื้อแล้วเราสบายใจ
ใช่ ใช่ใช่ถ้า
เราซื้อไปสามคันโดนซ่อมอะไรบ้างปะ
ไม่ไม่เลยครับแต่ว่าบางทีแบบน้องอะครับไปซื้อที่อื่นนะแต่ว่าคือมันมันต้องเอามาซ่อมต่อคือมันไม่เสร็จนะครับแล้วนี้ผมดู TikTok บ่อยนะผมก็เลยแบบเข้ามาดูเข้ามาดูตลอด
อืม เราไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบน้องๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
พอมีประสบการณ์แบบนั้นไม่เลือกที่จะไปดูรถมือหนึ่งเหรอคะ
อยากซื้อแบบไม่ต้องผ่อนอะแบบจบไปเลยทีเดียวเงี้ย
อ๋อถ้ามีคันที่สี่ที่ห้าจะมาออกที่นี่อีกไหมคะ
ออกแน่นอนครับออกแน่นอน
ครับ น่ารักมากน่ารักมาก
ครับ
ขอบคุณมากน้อง ขอบคุณมากน้อง
ครับ
ไปแล้วโห นี่ ซื้อสดออกวันนี้เลยหุยเดือดมาก เดือดมาก อันที่สามในรอบปี น้องเขาอายุแค่ยี่สิบหก แต่ตอนนี้จัดซื้อสดรถเต็นท์คุณพ้งไปสามคันแล้ว อยากได้กูดคาร์ต้องมาซื้อกูดแมน